เอาล่ะเด้อพี่น้องผมบัดที่เนี่ย บอกว่าสิมาลงปลาว่าสั่นพี่น้อง หาคนบ่พอ รอว้าวมีมาบ่บาดทีมงานอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม นี่เด้สา นี่ก็หน้าบ่าวเอ่อ บ่าวบินบ่าวถิ่นอยู่เด้ล่ะพี่น้อง จังไดรถกะนี่ก็รถอ่านุ่มเหลิม ห่วยคือที่เป็นแนวนี้พี่น้องผม อ่ะ ร้อยบ้ามีมาทงน่ะ สาก็คืออยู่นี่คือไปลักปลาเข้าเจ้าบ่พี่น้องผมทีมงานเฮา บ่น่าเสียจังสันหน้าเนาะพี่น้องเนาะ ครับผมสวัสดีครับพี่น้องผมทุกท่านกำลังยุกบ้ามีและชาวอีสานบ้านกูเองพี่น้องผมบ่แม่นถือตัวแล้วบ่พี่น้องผมทีมงานเฮา บ่อยากให้บ้าวมีมาบ่เฮ้ยจังได วู้ วู้ ใช่ล่ะ คือบ่ได้ยินเสียงพี่น้องผม มากินปลาอยู่ทงอยู่ฐานนำกันพี่น้องแต่ว่าประเด็นสำคัญคือบ้ามีเป็นแปลกๆใจว่ามันบ่มี เสียงตอบรับอีหยังพากันอยู่ไส เอ้า โอ้พุ่นโอ้ยพุ่นพี่น้องผม เอาก็มาสั่งบ่เว้าบ่จาคักแท้ทีมงานนี่แหม พุ่นพี่น้อง หัวหลิกหัวแหลมอยู่พุ่นนี่พี่น้องเด้อไปลุยกันพี่น้องผมว่าเฮาได้เฮาหมานบ่หมานจังไดเนาะพี่น้องเนาะ กินข้าวปลานำกันพี่น้องผมบัดที่เนี่ย กับทีมงานอีสานบ้านข่อยเองฉบับคนหนุ่มอ่าไว้ชะกันเนาะพี่น้องเนาะไป โอ้ย บ้ามีแล้วตกใจเบิดปกติสาหน่วยนี่นะพี่น้องนี่เทิงหน้าแม่นบ่ครับนี่สา อันนี้ละไปผุน เรื่องเพิ่นพ่อว่ามีสาอยู่หลุมอีกหน่วยหนึ่งพี่น้องผม ไปจังไดล่ะ หน้าทางนี่คือหน้าเอ่อมันเป็นหน้าอยากสูงจังหน่อยเนาะพี่น้องเนาะเป็นดินบ่ค่อยอุ้มน้ำปานใด แต่ถ้าฝนดีอีหลีก็ได้ผลอยู่พี่น้องดังที่เราสังเกตว่าหญ้าสีหลาย น้ำบ่ค่อยถึงมันเป็นหน้าโคกหน้าสูง แล้วก็เป็นหน้าดินทราย ต้องอาศัยปุ๋ยกับฝ่าฝนล่ะพี่น้องหน้าบ้ามีนั่นเถียงพ่อใหญ่หาอ่านั่นเถียงพ่อใหญ่หาของเฮาเนาะครับเนาะแต่หาผ้าเพิ่น ที่เห็นหลังคาสีเหลี่ยมๆล่ะพี่น้องผม บ่ได้ไกลกันเด้อพี่น้องหน้าอ้อมแบบเฮาก็ได้ ก็พออยู่ได้ ไปเปลี่ยนไปอาหมานบ่ล่ะครับเนี่ย ครับ ครับ ครับผมห้องอากอากอยู่เนาะครับเนาะ ครับห้องอากอากอยู่
เออเขาจะเอาเอียนเหมือน
ครับ เดี๋ยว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 ใส่ โอ้ครบทีมเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผม ครบทีมเหมือนเดิมคือเก่าเนาะครับเนาะ
ตัวเดียวกันนี่แหละ
เอาก้มแน่น
งัดออกมา มันหน่อยมันใหญ่เอี้ยนคือหยังคันเอี้ยนมันสิจับได้ยังสัตว์เอียน ฮะ เอาคือสิจับได้
จับได้เนาะในหูดิ
จับมือเปล่าบ่ ใส่ ตัวอยู่บ่
โอ้ย
นั่น
คนละตัวคนละตัว
ปลาคอตัวนี้
พี่ก็มีดีนั่นเด็กกำขวางมาแล้วนั่น
อุ้ยปลาไหลใหญ่พี่น้อง กำสองคนมันกำเมือนแล้วเนาะกำรัดลีเลี่ยกำรัดลีเลี่ย
ดูเมื่อกูแล้ว
อุ้ยพี่น้องผม เบิ่งพี่น้อง
มามา
เออไม่ตั้งเงินขากแถวใส่ใส่ <laughs> เอ้ยพี่น้องผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ห่วยมาสั่งกำได้แต่ปลาไหลอยู่ในน้ำไม่ตั้งเงินแถว โอ้ ตัวบักใหญ่พี่น้องผม อุ้ยตัวนี้
บ่บ่บ่
อ่ะมาตัวใหญ่คักแถว เบิ่งเอาพี่น้องผม มากะโศกหมานหำปงเห็นช็อตเด็ดๆเลยเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้ตัวใหญ่เลย
จับ ถ่ายเบิ่ง
ไม่ธรรมดาครับไม่ธรรมดาปลาไหลตัวนี้
โอ้ยน้อยอยู่นี่
เว้ยคันนี้น้อยมันสิมีตัวใหญ่บัดนี้มียักษ์ตัวมียักษ์ตัว คือบ่เหล็กแท่งมานำคือบ่เหล็กแท่งมานำ ฮะ เหล็กแท่งไหมเหล็กแท่งไหม บ่ อะ ได้บ่คู่เอมีบ่ บ่ได้เนาะครับเนาะ อ่าจับปลาไหลด้วยมือเป่าพี่น้องผมมาสร้างเปลี่ยนแท้
กะละยันงูจิตใจ
เออ จกไปเบิ่งอีก
จำปลดตัว
มียักษ์ตัวว่างหันสองตัวแม่นวะ
โอ้ยหลายคนหันตา ไปหันเอาไปเด้อมึงจะพาไปควนมันเด้อกูจะเอาเบ็ดมาใส่เอามือ
หวายมันก็
มึงจะพาไปเฮ็ดมันเอา พูดหันมึงอยากได้มึงไปควนเอาอยู่พุ่นไป นี่มึงควนมาหมองนี่ก็ได้ โอ้ยมันตายแล้วมึงหัน
ได้หู้นี่แล้ว โอ้พี่น้องผมบ่ธรรมดามาท่านพอดีเนาะพี่น้องเนาะเหยียบมาบ่ท่านค่าน้ำมันเบิดหาเติมน้ำมันบ่าวมีก็ได้ เอาบ่าวบินจกจกเลยจกเลย
ต้องมีหูลง
สองคนลุ่มปลาไหลพี่น้องผมสิจับปลาไหลด้วยมือเป่าทีมงานทีมนี่ทีมเดียวเนาะพี่น้องผมเนาะ ครับครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปขอเบิ่งปลาไหลก่อนพี่น้องป้องปลายเฮาก็คือสิอยากเห็นแนวนี้ล่ะ ปลามันอยู่ในสอบแล้วเดี๋ยวคอยไปเบิ่ง เอาให้คู่เอกคุ้มผู้เดียวบ่ครับโอ้ โอ้ย มันออกแล้วบ่ ถึงไหมถึงไหมถึงไหม
พอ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  ไปไหล
หึเด็กตัวแล้ว
สอบครับบ้านนี้สามบาท มื้ออื่นจังมาเอา
เครื่องสอบ
บ่ปลาก้อนบ่บาทนี่
พอแล้ว
มาบ่ท่านเอา
จะไปตึกปลานิ่น
ฮะ
จะไปตึกเอาปลานิ่นบ้าน
อ๋อสิขึ้นไปวันนี้โอ้ครับครับเอา เกียบมาบ่ท่านเนาะพี่น้องเนาะเอาอีกจักบาทเป็นหยังเลยอันนี้
มึงนี่เป็นยังนี่ สามบาทนี่
เพื่อแก่สาว ไปใกล้สารเลยแม่
ใช่ โอ้ยบ่าวมีมาบ่ท่านพี่น้องเอ้ย
รุ่นเดียว
กูเห็นและปลาไหลหลายก็รอ
ใส่เดียวงามๆ
มื้ออื่นได้หล่นเอาเบ็ดมาย้อนเอาหล่น
บ่าวมีมาบ่ท่านพี่น้องผม
นี่ ใส่เดียวไว้ต้อย
ทีละสองตัวสองตัวดิ
เอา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 เดี๋ยวไปนิ่นไปเอาไปนิ่นบ่ท่านอีหลีพี่น้องผม
ตัวใหญ่เติบเดียวมัน
รถกับบ่ว่าง
กินด้วยต้อง เอาเอาน้ำนะ
เอาเว้ยไปมันออกแล้วบางหันเนาะ โอ้แม่นบ่ครับแม่นบ่เอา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 ไปพ่อได้กินพี่น้อง บ่ได้เอาให้เบิดเนาะครับเนาะ
มื้อยังมาเบิ่งไปเวลาหาหน้าที่
เหยียบเป็นบ้ามีมาบ่ทันพี่น้องเอ้ยเห็นช็อตเด็ดช็อตหนึ่งปลาไหลพอดี พอดีเลยพี่น้องเอ้ย ไปพร้อมด้วยทีมงานเฮานี่แหละครับพี่น้องผม
โอ้ ยอย่าเอาตัวมันเอาเฮ็ด
พูดนะแผนก น้ำเก๊กฮวยเฮาก็ได้ ถ้าเป็นขาดบ่ได้เหยียบเป็นเฮามาบ่ทันเนาะพี่น้องเนาะกับการลงปลา เขาเจ้าเศร้าลงปลาผลพอดี มาพอช็อตเด็ดเอาปลาไหลพอดีพี่น้องผม โอ้ย กระเทิงหลงหน้าเนี่ยจักน้อยหลงทางเขาพี่น้องผมมันก็เลยซ่าจักน้อยบ่าวมีก็ได้ขอโทษขออภัยพี่ขอโทษขออภัยน้องเฮาหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ ครับพี่น้องผมเฮาก็มาถึงหมองถึงบอนอ่า มองสิเอาปลานิ่นกันแล้วเนาะพี่น้องเนาะ กับทางพุ่นละพี่น้องผมทีมงานเฮาก็ย่างไล่เลี่ยงกันมาเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่า สิเอา ปลานิ่นอยู่สานี่ตาเก่ากับสาหน่วยนี่ล่ะพี่น้องผมฮะ อ้าว สาหน่วยนี่เด้อสัน เอ๊ มันมีจักหน่วยเอาไปเอามาสาอยู่นี่ สามหน่วยมีสาสามหน่วยพี่น้องผมอะ ไป สามหน่วยกับสามหน่วย เอาฟ้ามาฟ้ามาทีมงาน ครับพี่น้องผมเดี๋ยวเขาสิลงสาหน่วยนี่แหละพี่น้องเพราะว่ามีเห็นดูนะคือว่าสาหน่วยนี่แหละสิเป็นตะมีปลาพี่น้องผม อีกหน่วยหนึ่งมันต้องเอาเหอะขึ้นหลาย พาพี่พาน้องมาเอามันมอนกันหน้าบาททีนี่ คู่ไพ่ละกาบ้าบินเนาะครับเนาะพาพี่พาน้องมากินปลาทางถงทางหน้าห้องพี่ละพี่น้องเลย <coughs> ลงนี่ละนุ่มใช่
เอ้าคือคือว่าหอยพี่
ชั่ว ว่าตอนเขามาปลามันแลนดีอยู่นะ โดยมากสาคู่ที่ดุดไม้เนาะครับเนาะสมัยผู้เฒ่าโบราณโบราณเพิ่นมักเสียวไผ่มาปลูกเด้พี่น้อง ไผ่ก็สิเป็นไผ่นี่แหละพี่น้องน่าสิเป็นไผ่บ้านเพราะว่าน้ำมี ที่แรกก็เบิ่งว่าเป็นไผ่หวานบ่แม่นเด้อพี่น้องน่าสิเป็นไผ่บ้านเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็แปลกๆอยู่ได้ใบก็ใหญ่บาดนี้เนี่ย อนาคตข้างหน้าเขาจะต้องควบคุมให้ดีล่ะพี่น้องผมเดี๋ยวมันสิย่างบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ ไผ่จังสิปลูก ต้องตัดต้องแผ่วต้องเอาออกให้เบิดหนอมัน คันควบคุมบ่ได้ก็ ลำบากเจ้าของนาเองพี่น้อง ว่ามีว่าบ่แม่นแล้วพี่น้องคือว่าไผ่อีหยังแม่นไผ่เลี้ยงบ่พี่น้อง คันไผ่เลี้ยงมันคือมีหนามคือเป็นไผ่บ้านแท้ จังใดเนาะ เอา ถ้ารุ่นถ้าชมถ้าเชียร์กันพี่น้องผมว่าสาหน่วยนี่เฮาสิหมานป่าบ่หมานป่าเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> เกือบแม่นบ่ามีมาบ่ทันพี่น้องเอ้ย โอ้คุ้มแหกันสามคนพี่น้องผม น้องๆเฮา มาลุยมาที่เนี่ยคำแพงเลย
มาตึกบาทนึงแน่นี่นะ
ครับ ครับพี่น้องผมบ้าบินมาบ้านนี่สมใจอีหลีเนาะพี่น้องเนาะ ต้องลุยต้องลงอีหลีพี่น้องขาลุย
มันได้ห้องน้ำเด้ ห้องน้ำมันได้ห้องน้ำมาจาง
เป็นตาจอมสีกบ่ล่ะไอ้นุ่มไผ่ เอาให้จอมสีกเนี่ยเป็นหยัง
คือดิยัง
สาหน่วยจ่อกระดอกกระสิ ปล่อยปลาสองพันเงินนี่
ใส่จวดดูนี่
ปล่อยปลาสองพันเงินกันคนบ่รักมันบ่เสียไปใส่ดิป่า
มันก็แย่แสนี่นะ
ครับมันก็อยู่ในนี่ล่ะคันบ่มีก็ต้องมาพิจารณากันไว้ว่ามันเป็นย้อนหยังงูกินนกกินบ่
หามพ่อวะ
เอาพี่น้องผม นุ่มไผ่ได้ห่างขึ้นมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
มีแต่บัตรมีแต่บัตรได้ เอ ที เอ็ม
ห่างแหแล้ว เตรียมสิว่านสู้พี่สู้น้อง เบิ่งแล้วก็เอาปลาไปก้อยแล้วพี่น้องผม ปลดบ่ทันแล้วว่าเย็นปลดดีๆซะก่อน
คนละฟังคือวางเลย
ว่างมองหันมันมีแปะแป้นแผ่นหนึ่งได้อยู่หั่น
ครับก็สิแนวนั้นตัวคือจังไดครูเอ เอา เอาพี่น้องผม ลุย ขอให้แหมันกลางกับพ่อ เฮ้ยเนาะ
โอ้กลางเงาเลยว่ะ
เอาเอาขึ้นมาถือว่าซ้อมถือว่าซ้อมดึงขึ้นมา วานไหม ครับพี่น้องผมเปลี่ยนแผนบาทีเอานุ่มชัยนุ่มชัย
เอาไปสอนไปสอน
สิคอยคู่เอทอนตัวบาทนี่
เอามา
ครับเดี๋ยวนุ่มชัยกับคู่เอบอกว่าสิเฮ็ดให้เบิ่งว่าซั่น อันพวกวื้อมาดำลงน้ำนี่ยืนเบิ่งซื่อๆว่าซั่นพี่น้องผมคู่เอกับนุ่มอ่า ชัยบอกเนาะครับเนาะ
แน่นอนมัน
พูน ทางนั้นก็สิแก้ตัวทางนี้สอนแล้วพี่น้องว่าท่านใจ บ่บ่เลิกตัวนี้แม่แปะ ครับ เฮ้อเฮ้อ แม่นหรอบ่แม่นหรอบ่ ตำหล่นบ่ บ่ฟังพี่น้องผม มาพี่สันตัวมาพี่สันตัวไอ้ควางเครื่องเขาอยู่พี่
ไปยัง
โอ้บ่ธรรมดาพี่น้อง
บักไว้สำเนียง
กับมายามเขาขากแท้ เออซุ่มลงก้อนเพื่อมาดำลงดอนไปแล้ว ส่วนไปบ่ถึงหาวินาทีพี่น้องเอาขึ้นแล้วทางนั้น
เอาไปเอาไปกินเดียบแนว
กระเทียนที่เสียมาพี่เนาะครับ
กิน
สอบเสือบอยู่พี่แนวใส่อยู่พี่เอามาพี่มา อุ้ยตัวใหญ่คักแถวเอาเอาไปนี่ไปก้อย
ปลาใหญ่ตัวนี้ว่ามันปลานี่
ไปพี่น้องไปเอาไปเอาไปเอา ไปเอาไปเอาไปกำข้อมาเบาเทเอ้ย มันตัวใหญ่กว่าอยู่สาลุมผุนตัวนี่
เหลือมไม่ใช่บักเหลือมน่ะ
ตัวบักใหญ่พี่น้องคันว่าผู้ใดไปเอาบ้ามีเอาเปื้อบใส่ถุงแลนนี้เลยเด้นี่ เดี๋ยวเดี๋ยว เมืองทางนี่เพิ่นเขาสอนก่อนพี่น้องผม
ไม่ได้เฮ็ดตัวไว้
ปลาเน่นน่ะ
แม่น
ไม่เห็นเลยเอาใช่
ปล่อยสองพันเงินมันบ่แม่นดอกสิบ่มีนะ
ปล่อยสองพันเงินเอาตั้งแต่ตอนเกี่ยวเขาเอาหัวหันมาว่านให้ก็เห็นอยู่ดิ ตั้งแต่นี่
ตัวบักใหญ่พี่น้องเทิงใหญ่เทิงยาวเด้อครับเด้อปลาคอนี่ ใส่ใส่นุ่มเทโชว์ดู
ไข่ก็ไปจักเศร้าตัว
ทำอีกแน่บ่ แม่นครับมันควรสิมีดิกันลักษณะนี้ด้วยมากถือช็อตตัว เอา อุ้ยพี่น้องผมบ่ธรรมดาบ่ธรรมดากับบ่าวเทโชว์แล้วต้มเนาะพี่น้องเนาะ
เหลือมไปไปซาคุณไป เอาแพร่ไปจมน้ำฟังมันไป
มีแต่บัวดิ
แต่บัวมันก็ยากเลยส่วนนี้เบิ่งมันสิไปใส่ปานนี้เดี๋ยวนี้คันว่าปล่อย สองพัน เงินก็เฮ็ดให้เงินเลยโถ่เว้ย ลากขึ้นมาหาฟังบาด
ล่างแหเลย
โน่นนะ โอ้ มาเป็นตาเงิดเถอะพี่น้องผมบอกสาเหตุได้เด้อพี่น้องเด้อ ป้าแม่แปรเจ้าของหน้าเพิ่นบอกว่าปล่อยไป สองพัน เงิน ช่วงเกี่ยวเขาเอาหัวหารมาว่านก็ยังเห็นอยู่ว่าซั่น
หายเรียบ
แต่มันหายเรียบแนวนี้มันบ่แม่นนะ
ของบ่ได้อยู่หน้าเลย
เยอะก็บ่มีอี
บ่มีไปล้างซะลูก
ตอนเอาปลาซิวอยู่ผลไปก่อยของไผ
เข้าหลุดไปเลยนี่จะไปตอง ของให้
มันก็คือเรียนคือใดอยู่ล่ะคือป่า สิได้ปลาคอตัวเดียวนี่บ่พี่น้อง มันชักน่าสงสัยละเด่น เฮ้บ้ามีสงสัยนี่พี่น้องคันว่าปลากินมันก็ต้องเป็นปลาคอที่หลายเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ตำแพร่ได้เห็นตัวเดียวพี่น้องตัวใหญ่ๆปลานิ่น สองพัน เงิน บ่บ่อนบ่แบนบ่ได้เลยคันเพิ่นว่าเกี่ยวเขายังว่านหัวอาหารดีๆอยู่ก็แสดงว่ามันสิมาช่วงปีใหม่นี่ตัวปลามันสิเบิด คันปลาคอกินอย่างเดียวมันก็สิบ่แม่นดอกพี่น้องเพราะว่าปลามันก็ใหญ่ขึ้นเนาะพี่น้องเนาะเอ้าขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดตามเมื่อเดิมกับพี่น้องผมจากหัวใจทีมงานอีสานบ้านกูเองกับพี่น้องผมคำบอกคำจาผิดพลาดประการใดบ่มีขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ ครับ ครับ หน้าไผก่อน ไปยัง
ทางผ่านพอดี เขาโทรมาบอกไปซื้อกับไปหันอีก
โอ้โอ้โอ้ไอ เส้นลัดบันดอนนี่บ่
เออห้างห้างจากมาทางไปมา
โอ้เอาเอาเอาบ่ท่านปิดคลิปบ่ท่านปิดคลิปพี่น้องผมผู้ซอยวัดตาเขาบอกว่าไปเอาปลาก้อยไปเอาอยู่หน้าเด้อว่าซั่นก็พอดีละพี่น้องผมสิพาพี่พาน้องไปทางพุ่นกันซะพี่น้องผมไปไปลุยกันพี่น้องผม
โอ้ยได้จักสิบตัวบ้างแน่นี่
ด้วยว้าย
ใส่ มีปลาอีหยังแน่จ้ะ
ปลาคอมันกิน
เออปลาก้อยห่วยมะก้อยมะก้อยดิบกัน หากแตกอยู่นี่แล้ว
ความแซ่บเลยดิ
อีหยังปลาไหลบ่
บ่เหลวปลาเทียม
โอ้แม่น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 
ไป
อ่ะไปไปไปลุยกันบาดนี่ เอาพี่น้องผม บ้ามีหลง กันกับทีมงานบ่บาดพี่น้องผม <laughs> เอา ว้าย ถ้าเก้ารถก็ต้องจอดอยู่แถวนี้นะสิไปใส่ได้เนาะ จังไดเนาะพี่น้องบาดเนี่ย อืม <laughs> บ้ามีหลงหน้าพี่น้อง บ้ามีหลงหน้าอ่า คู่เอ ไปจังใดมาจังใดล่ะพี่น้องผมบาดที่เนี่ยอันนี้ก็ทางหลังเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ทางหลัง อันนี้ทางหน้า คือหารถนุ่มเหลิมบ่พอพี่น้องผม <laughs> ตายบาดที่เนี่ยเฮ็ดจังใดดีพี่น้องเฮา โอ้ยโอ้ยว่ามีก็มาอายแท้คันบ่พอก็คือจำเป็นต้องปิดคลิปกันไปเลยเด้อพี่น้องเด้อ มันว่าแม่นตาหลงกันที่ไทบ้านเฮานะ หาบ่พอเลยพี่น้องผม ธรรมดามันก็ต้องมีรถจอดอยู่เนาะครับเนาะมันบ่ได้แม่นยามฝนพอสิมียามบดบังอีหยัง โอ้ยตาย นี่ก็ทางไปหน้าหัวหน้าทีมงานพี่น้องพอดีเพื่อนๆเฮา มันก็ควรสิสวนกันนะแม่พี่น้องผม บ้ามีบ้าบ่คือแล้วพี่น้องกันแนวนี่ <laughs> หลงทางอีหลีพี่น้องทางบ่หลงครับแต่ว่าหลงหน้าข้าเจ้า โอ้ยจังใดดีเนาะพี่น้องผมเนาะอันนี้บ้ามีขอโทษขอไฟหลายๆเลยครับเด้อ ธรรมชาตินี่แหละครับหน้าอ่าหน้าคู่เอตรงอยู่แถวนี้พี่น้องผม สิสิบ่เกินจากนี้เนาะครับเนาะ คือบ่เห็นรถสันนิบาตนี่ ธรรมดาต้องมีรถจอดอยู่ไหม ก็บ่ทันแล้วสิไปสอดเอาปลาเป๋มาก้อย โอ้ยเนาะเห็นปลาสองตัวหนึ่ง เอ๊ะอยู่ใส่ น่าสิมีนะ น่ะพี่น้อง บ้ามีกับว่ามันอยู่นี่ข้างละหน้าคู่เอ ไม่ใช่ไปใส่ได้ อีกอย่างคันมีก็ต้องมีรถเนาะครับเนาะ นี่บริเวณนี่ไหมครับนี่สองเถียงนี่ เอาไปตั้งเงินแถวบาทนี่ ว้าย ตาย คือตอนนี้บ้ามีต้องมาเริ่มจากอ่า หมู่บ้าน หน้าเลี้ยงแล้วพี่น้องต้องมาเริ่มต้นใหม่พี่น้องผม ต้องมาเริ่มต้นใหม่ พุ่นละครับ โอ้ย เอ๊ะแปลก จังใดนี่ โอ้ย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  งงพี่น้องงง เดี๋ยวเดี๋ยวขอไปสอดตีนบ้านทางพุ่นพี่น้องผม เฮ้ย แม่นว่านี่แม่ เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> หลงทางพี่น้อง <laughs> เขาเจ้ามานำว่าพี่แล้วพี่น้องผมขอโทษขอไฟหลายๆครับจักสิท่านว่าท่านตอนสอนเด้อพี่น้องเด้อ เอาอันนี้มันก็ตีนมาดอนแล้วตัวละ แต่โอ้ยลืมเดียวเบิ่งทางนี่พี่น้องเอ้ย นี่ ว่ากระจอดบังเรียบเลยเนาะเอ้ย อยู่ไสบาทว่าแม่นแล้วหรอบ่ มันมาแล้วเขาแล้วแล้วเขาสอนแล้วเหรอ แล้วเหรอบ่บาทเนี่ย โอ้ยพอแล้วว่าสั่นพี่น้องผมบาทที่เนี่ยมาใจสิขาดเด้ พูนไปหาพุ่นอ้อมเทียบอ้อมเดียนอยู่พี่น้องเลย ครับเอาปกติก็อยู่ข้างแม่สัตว์บ่แม่นบ่
มันก็ว่าเลี้ยว ที่นี่แล้ว
โอ้ยตาย ตาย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 พี่น้องผม หลงคักหลงเนี่ยไปจอดถ่าเป็นชั่วโมง บักท่านบักเทินก็เบิดแล้วบาดเนี่ย เน่าเต็มดินอยู่โอ้ย โอ้ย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 
นี่ใส่ละม่อน
โอ้ย ครับพี่น้องผม ทีมงานเฮาว่ามีส่วนที่มาหาหมองพ่อแล้วอีกแล้วพี่น้อง แล้วอีกแล้ว อำวาสนามันได้ซ้ำนี่อีหลีบ่คนเฮาเดี๋ยวนี้ โอ้ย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 พี่น้องผมเอ้า สิขออนุญาตบาดคำพี่น้องเอ่อเบิ่งปงเบิ่งปลาแล้วก็คือสิอำลาพาจากพี่น้องไปแต่เพียงซ้ำนี่แหละพี่น้องกลับไปบ้านไปซองกันพุ่นละบาทที่เนี่ยโอ้ยใจสิขาดคันแนวนี่ โอ้ยโอ้ยมาสร้างเป็น โอ้ย โอ้ยก็ว่า ว่ามีก็ว่าทางหน้าแม่สัตว์บ่ทางหน้าแม่สัตว์อ่าพอแหงเฮาบอกว่าซั่นก็ว่าเออเมียทางนั้นคันว่าเมียทางนั้นทางนี้ก็ไปทาอยู่หั่นแล้วเนาะทาอยู่ชั่วโมงหนึงเอ้าไปใส่เบิดซุ่มนี่ว่าซั่นเนาะ
บักม่วงบักม่วงบ่ออกหน่วย
ใส่เบิ่งดูปลาบาทเนี่ย
เครื่องถัง
สอนจักบาทนี่
สองเกียร์